สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Fukdukdik ในเกม Monster Hunter World อีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงการเพิ่ม Attack ให้กับอาวุธ Rare สิบสอง ของเพื่อนๆนะครับ โดยวิธีที่เราจะใช้ก็คือวิธีการ Augment Attack Increase นั่นเองครับ จะใช้ของอะไรบ้าง ฟาร์ม monster ตัวไหน หาของยังไง มีกี่ขั้น เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยผมแนะนำนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ Augment อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆอัพ Extra Slot ให้เต็ม Level สาม เลยครับ เพราะว่า Extra Slot เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีช่องเอาไว้ Augment ได้ถึง หก ช่องเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูที่ Attack Increase Level หนึ่ง กันนะครับ ของชิ้นแรกที่เราจะต้องไปหากันเนี่ยก็คือ Tempered Steel Wing นะครับ เจ้า Tempered Steel Wing เนี่ยจะได้จาก Tempered Kushala Daora หรือ Kushala ม่วงของเพื่อนๆนั่นแหละครับ โดยเราจะหาได้จากที่ Guiding Land แมปไฟ และก็แมปป่า Level เจ็ด นั่นเองครับ ชิ้นต่อมานะครับ Bloodstained Ebon Hide นะครับ เราจะหาได้จากเจ้า Savage Deviljho นะครับ เป็นตัวธรรมดานะ ไม่ใช่ตัวม่วงนะครับ โดยเจ้า Savage Deviljho เนี่ยจะเกิดในทุกๆแมปเลยครับ เพียงแต่ว่าเราต้องการตีตัวธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาได้ใน Guiding Land ทุกๆแมปที่เลเวลหกหรือว่าต่ำกว่านั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือ Elder Spirit Rainbone Elder Spirit Rainbone เนี่ยจะหาได้จากกระดูกเจ้า Elder Dragon มอนม่วงใน Guiding Land นั่นเองครับ โดยในที่นี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปตีเจ้า Kushala Daora ที่เป็นตัวสีม่วงอยู่แล้วเนาะ มันก็จะเป็น Elder Dragon เมื่อเราตีหา Tempered Steel Wing ชิ้นแรกเนี่ยเราก็จะได้ Elder Spirit Rainbow ชิ้นที่สามไปด้วยในตัวนั่นเองครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ Slumbering Great Bone นะครับ หรือก็คือกระดูกเนี่ยใน Guiding Land ที่แมปป่านั่นเองครับ โดยจะเป็นกระดูกชิ้นที่ขนาดกลาง ในที่นี้เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นขนาดปกติดีกว่าครับ เพราะว่าใน Guiding Land เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นดูเนี่ยมันจะมีกระดูกหรือว่าแร่ที่เป็นชิ้นเล็กมากๆอยู่ครับ แล้วก็จะมีขนาดที่เป็นไซส์ปกติหรือขนาดกลางของเรานั่นแหละครับ แล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งจะเกิดได้ค่อนข้างยาก ในเบื้องต้นเนี่ยคำแนะนำของผมก็คือให้เพื่อนๆวิ่งเก็บทุกแร่นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดอะไรก็ตามเนาะ วิ่งเก็บไปเรื่อยๆ ตีแร่ไปเรื่อยๆ เก็บกระดูกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นไซส์ปกติ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะอัพเป็นไซส์ใหญ่ให้เพื่อนๆเองนั่นแหละครับ และนี่ก็คือวิธีการหาเจ้า Slumbering Great Bone นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ Guiding Land เนาะ แล้วก็วิ่งไปที่แมปป่าใน Guiding Land นั่นเองครับ เมื่อเพื่อนๆวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ส่วนตัวผมจะวิ่งเลาะริมขอบแมปไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ มันก็จะเจอกระดูกหรือว่าเจอแร่นั่นเอง เมื่อเพื่อนๆเจอกระดูกก็ให้ขุดเก็บกระดูกได้เลยครับ แล้วเราจะได้เจ้า Slumbering Great Bone ที่เราต้องการนั่นเองครับ เอาล่ะครับ เมื่อเพื่อนๆอัพ Attack Increase ที่ Level หนึ่ง ไปแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่าง Attack Increase Level สอง ให้เพื่อนๆอัพกันต่อเลยนะครับ โดยของชิ้นแรกที่เราจะหากันเนี่ยก็คือ Temperate Silver Scale Temperate Silver Scale เนี่ย เพื่อนๆจะหาได้จากเจ้า Silver Rathalos ที่ Guiding Land Map Coral Level เจ็ด นั่นเองครับ ชิ้นที่สองนะครับก็คือ Bloodthirsty Glimmer Pelt นั่นเอง ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะหาได้จากเจ้าลาจังตัวธรรมดาครับ ไม่ใช่ตัวม่วงนะ ซึ่งเจ้าลาจังตัวธรรมดาเนี่ยจะเกิดในทุกๆ map ตั้งแต่เลเวลสี่ขึ้นไปครับ จนถึงเลเวลหกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเรียกจาก map ไหนก็ได้ครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือ Spirit Vein Solid Bone นั่นเองครับ จะเป็นกระดูกของเจ้ามอนตัวม่วงอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าไม่เหมือน Elder แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ของ Elder เนาะ ของชิ้นนี้เนี่ยเราจะใช้จากมอนม่วงพวกจำพวก tier สอง tier สามนั่นแหละครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆจะไปตีเจ้า Temperate Silver Rathalos หรือ Silver Rathalos ม่วงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้ชิ้นนี้ด้วยนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากฟาร์มตัวที่มันง่ายขึ้นเนี่ย ผมแนะนำให้ไปตีเจ้าลาวาซีออตหรือก็คือปลาไฟของเรานั่นแหละครับ จะเกิดได้ที่ Guiding Land map ไฟแค่เลเวลสี่เท่านั้นเองครับ เพื่อนๆก็จะได้ของชิ้นนี้ได้แล้วครับ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ Dragon Scourge Wild Bone ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะหาได้จากการไป Guiding Land นะครับ แล้วก็ไปที่ map ไฟ ให้วิ่งไปรอบๆ แล้วเก็บกระดูกมันมานั่นเองครับ วิธีการหาของชิ้นนี้ก็ไม่ยากเลยครับ ในเบื้องต้นก็ให้เพื่อนๆไปที่ Guiding Land ครับ แล้วก็ลงไปที่ map ไฟนั่นเอง ให้วิ่งเลาะ map ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอกระดูกเนาะ เมื่อเพื่อนๆเจอกระดูกเนี่ยก็ให้เก็บได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้เจ้า Dragon Scourge Wild Bone นั่นเอง และนี่ก็คือการอัพ Attack Increase ที่ Level หนึ่ง และ Level สอง นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่รู้จะ Augment อะไรดี และอยากอัพ damage ไปให้สุดๆ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบและนำไปใช้เกิดประโยชน์ รบกวนคอมเมนต์ กดไลค์และกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ